สังโยชน์สิบประการก็คือหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่า ร่างกายนี้มันจะไม่ตาย ร่างกายสะอาดร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา วิจิกิจฉา มีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์ ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่ ศีลปตปรามาส ไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจัง รักษาศีลประเภทศีลหัวเต่าคือผบเข้าผบออก ประเดี๋ยวก็ทรงตัวบ้างประเดี๋ยวก็ไม่ทรงตัวบ้าง สัญญาข้อที่สี่กามฉันทะ มีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ที่เรียกว่าติดหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในกามารมณ์ สัญญาข้อที่ห้าปฏิฆะ มีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่ สัญญาข้อที่เจ็ด ขอโทษขอโทษข้อที่หก รูปราคะ มีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูป ในรูปที่เป็นวัตถุหรือรูปฌาน ข้อข้อที่เจ็ดสงสัยใฝ่ฝันในรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปหรืออรูปฌาน ว่าดีเลิศประเสริฐแล้ว ข้อที่แปด มานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขา อุทธัจจะข้อที่เก้าอุทธัจจะยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเอง ว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดี ไปได้แน่หรือไม่ไปได้แน่เอาแน่นอนใจจิตใจ ขาดความเข้มแข็ง ข้อที่สิบอวิชชา อวิชชานี้ยังมีความหลงไหลใฝ่ฝันในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ยังเห็นว่ามนุษย์พรหมโลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ รวมความว่าสัญญาทั้งสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายตายเกิด ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้น ตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้เปรตก็ได้อสุรกายก็ได้สัตว์ที่ฉานก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้เป็นอะไรก็ได้ สุดแล้วแต่ความดีถึงความชั่ว